สวัสดีครับเกรียนบอลไทยอัปเดตวันนี้จะมาเล่ากันถึงเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันนัดสุดท้ายของเราที่มีบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจึงไม่เตะพร้อมกันเพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับของทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติจีนนะครับไล่เรียงนิดนึงว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะเตะกันในเวลา 19:30 น.กับสิงคโปร์นะครับส่วนจีนจะเตะกับเกาหลีใต้เวลา 2 ทุ่มตรงที่โน่นตรงกับบ้านเราคือเวลา 18 นาฬิกานะครับ6โมงเย็นซึ่งนั่นหมายความว่าพอเราเริ่มเตะครึ่งแรกปั๊บเนี่ยทางด้านจีนกับเกาหลีใต้จะเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะหมดเวลาซึ่งพอจบครึ่งแรกปั๊บเราก็น่าจะรู้ผลแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจีนกับเกาหลีใต้เป็นยังไงนะครับซึ่งมันก็อาจจะ มีผลในเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการปรับเปลี่ยนเวลาให้มันตรงกันซึ่งเรื่องนี้ครับผมไปเห็นทางเพจ Main Stand เขาเอามาอธิบายย่ายอย่างชัดเจนเลยครับก็เลยเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาเล่าตรงนี้ให้แฟนๆเกรียนบอลไทยได้ฟังกันครับเรื่องนี้ครับมันเริ่มต้นจากการที่ AFC ต้องการให้สิทธิประโยชน์กับทางประเทศเจ้าภาพนะครับในการหารายได้แล้วก็ทำการตลาดด้วยตัวเองก็เลยส่งผลให้เจ้าภาพในประเทศต่างๆเนี่ยเลือกเวลาในการแข่งขันด้วยตัวเองนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยด้วยความที่ เตะกันวันพฤหัสเตะกันวันอังคารอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นช่วงเวลาวันทำงานนะเขาก็ต้องเลยเลือกเวลาที่รู้สึกว่าจะทำให้แฟนบอลสะดวกแล้วก็มีคนเข้ามาดูในสนามมากที่สุดเพื่อให้ได้ตั๋วได้อะไรเยอะซึ่งของเราเนี่ยเลือกเวลาทุ่มครึ่งมันก็ไม่ได้เร็วไปนะครับให้คนเลิกงานจะได้มาทันขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ดึกไปพอจบปั๊บก็ยังมีเวลาอยู่สัก 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มกลับบ้านก็อาจจะไม่เกินเที่ยงคืนเราก็จะได้นอนหลับพักผ่อนเพื่อไปทำงานในวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นเวลาที่ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับส่วนของเกาหลีใต้เขาเลือกเวลา 2 ทุ่มนะครับก็คือ 2 ทุ่มบ้านเขาตรงกับเวลา 6 โมงเย็นในบ้านเราด้วย time zone มันต่างกันอย่างเงี้ยครับมันเลยมีปัญหาว่าเอ๊ะมันจะแบบได้เปรียบเสียเปรียบอะไรอย่างนั้นนะฮะพอประกาศให้เจ้าภาพจัดสรรเวลาต่างๆนะครับมันก็โยงไปถึงเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับซึ่งผังเวลาพวกนี้เนี่ยครับมันไม่ได้ทำมาวันต่อวันนะมันทำล่วงหน้ากันเป็นเดือนแล้วเขาก็ต้องไปขายโฆษณาต่างๆซึ่งพอมีการจัดผังไว้แล้วเนี่ยการจะไปขยับผังอะไรต่างๆเนี่ยครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย10 นาทีเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าช่องแต่ละช่องเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายแค่ฟุตบอลอย่างเดียวมันมีรายการอื่นด้วยการขยับผังมันก็จะส่งผลต่อรายการก่อนหน้าและหลังซึ่งส่งผลอาจจะเรื่องของเม็ดเงินมหาศาลเลยก็เป็นได้นะครับสำหรับบางช่องอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทาง AFC เนี่ยเขายืนยันโปรแกรมการแข่งขันมาเรียบร้อยแล้วด้วยคือก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณ2เดือนก่อนแข่งเนี่ยทาง AFC เขาจะให้ทางชาติเจ้าภาพนะครับยืนยันสนามแล้วก็เวลาการแข่งขันแล้วก็1เดือนก่อนจะแข่งนะครับ AFC ก็จะมีการประกาศ confirm อย่างเป็นทางการว่าเนี่ยจะแข่งกันที่สนามนี้นะเวลานี้นะครับก็เรียกว่า confirm เรียบร้อยปรับเปลี่ยนไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นที่สำคัญก็คือ มันไม่มีกฎที่ระบุว่าจะต้องแข่งในเวลาเดียวกันอันนี้น่าสนใจครับ รอบนี้เนี่ยมันเป็นการแข่งแบบเหย้าเยือน ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ time zone ซึ่งแตกต่างกับการแข่งแบบทัวร์นาเมนต์ทั่วไปเนาะที่แข่งในประเทศเดียวกัน มันก็จะสามารถที่จะแข่งในเวลาเดียวกันได้ แต่กรณีที่แบบแข่งกันคนละ time zone เนี่ยสมมติถ้าบางกลุ่มอยู่เอเชียตะวันออกเนี่ยอีกกลุ่มไปอยู่แบบเอเชียตะวันตกเนี่ยหมายถึงทีมในกลุ่มเดียวกันนะครับแข่งพร้อมกันเนี่ยโอ้โหมันก็ถือว่าเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าด้วยเอเชียเป็นทวีปที่ใหญ่การจะให้แข่งพร้อมกันเนี่ยมันก็ยากนิดนึงแต่ว่าในรอบหน้าซึ่งเป็นรอบ 18 ทีมสุดท้ายเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มกลุ่มละ 6 ทีมเนี่ยรอบนี้เนี่ยทาง AFC เขาจะเข้ามาดูแลเรื่องผลประโยชน์ แล้วก็การตลาดอะไรแบบเต็มตัวแล้ว แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการระบุเวลาการแข่งขันว่านัดสุดท้ายต้องแข่งพร้อมกันเพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบด้วย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีผลกับการได้ไปหรือไม่ได้ไปบอลโลก เพราะว่าทีมอันดับ 1 และ 2 จะมีโอกาสได้ไปบอลโลกทันที ส่วนอันดับ 3 และ 4 ของแต่ละกลุ่มจะได้เพลย์ออฟ 5-6 นี้ตกนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องดูกันละครับว่ารายละเอียดตรงนี้จะเป็นยังไง แต่ว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณเมนสแตนด้วยที่เอาเรื่องนี้มาอธิบายแล้วก็ชี้แจงให้ทราบกันนะครับ ใครอยากอ่านเต็มๆก็ลองเข้าไปดูในเมนสแตนดูนะครับ นั่นคือเรื่องของการแข่งในสนามครับ ส่วนการรับชมใครที่ไม่สะดวกไปที่สนามนะครับ ก็สามารถรับชมสดๆได้เลยครับ ทางช่องไทยรัฐทีวี เข้ารายการกันตั้งแต่1ทุ่มเลยนะครับ โอเคละว่าจะเขาแข่งกันตอนประมาณทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่าเขาก็มีการวิเคราะห์การแข่งขัน วิเคราะห์เกม แล้วก็มีรายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรก็แล้วแต่ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนแข่งนะครับ ก็ยังไงเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ดูกันแบบฟรีๆถูกลิขสิทธิ์ได้เลยครับ ทางช่องไทยรัฐทีวีครับ